ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าเรือโป๊ะซีฟู้ด by แสนสมบูรณ์
ครับ
อ่า
แสนสมบูรณ์นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกเรือโป๊ะนะฮะหมายถึงเรือโป๊ะซีฟู้ด
ใช่ครับใช่ครับหมายถึงร้านเรือโป๊ะนะ
by แสนสมบูรณ์อยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหก
สมบูรณ์ครับ ครับ
ครับ
เมนูที่มาสอนกันในวันนี้คือฉู่ฉี่ปลาอินทรี
ครับ
อ๋อที่พูดไปด้วยนี่พูดลำบากมาก ก็ดันไปชิมนิดนึงก่อนอื้อหือ
ไม่ทั้งทั้งอาและหนูอ่ะ
ทุกคนเลยครับมันเผ็ดได้ใจ
เผ็ด
คุณผู้ชมหนูบอกเลยว่าเป็นฉู่ฉี่ที่แบบ
ถึง
ถึงถึงถึงพวกเรานะ
ครับ
คนอื่นอาจจะแบบว่าต้อง
ถึง
อันนี้เกิน
สำหรับคุณอาจจะเรียกว่าถึงพวกเราสำหรับผมไม่ใช่ สำหรับผมคือถึงที่ตาย โอ้โหเผ็ดได้ใจเนี่ยดูอันนี้กินไอเลยฮะ
ผมมันเผ็ด
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นรสชาติที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์แบบของการทำงานแล้วก็เขาขายอะไรบ้างที่เรือโป๊ซีฟู้ด
ครับ
by แสนสมบูรณ์เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของเขาเลยดีกว่าขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภัทรสังวานจากเรือโป๊ซีฟู้ด by แสนสมบูรณ์ครับ
พี่ภูครับ พี่ภูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พูดดิครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยเรือโป๊ซีฟู้ดทำไมต้อง by แสนสมบูรณ์
เออ
จริงๆ คือแสนสมบูรณ์เนี่ยเป็นร้านเดิมของคุณยายครับ
อ่าอยู่ที่
อยู่ที่บางแสนแหลมแท่นครับ
นี่ของจริงเลย
อ๋อแหลมแท่น
ครับ
ร้านแสนสมบูรณ์
ครับ
อยู่ที่นู่นเลยจริงๆอยู่เลย
บางแสนชลบุรีเลยครับ
ใช่ครับ
เขาเกิดบางแสนเลยด้วย
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้เกิดเลยเกิดแล้วโตบางแสนแต่ว่าเสร็จแล้วก็มาเรียนหนังสือเรียนจนจบ
ครับ จบเชฟที่ดุสิตธานีครับ
นี่
เอา
แล้วเป็นเชฟมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เป็นสิบสิบปีแล้วเป็นเชฟและความที่รักในการทำอาหารและรักรสชาติแบบนี้รสชาติที่คุณยายทำ
ครับ ใช่ครับ
รสชาติของแสนสมบูรณ์
ครับ
ครับ
ก็อยากจะมาเปิด ร้านในกรุงเทพ
ใช่ครับ
พอมาเปิดก็เลยใช้ชื่อว่าเรือโป๊ะจะได้รู้ว่าเนี่ยมันซีฟู้ดนะ
อืม
แต่ว่า
เรือโป๊ะซีฟู้ดแต่ต้องบอกเขาก่อนว่ามัน
อืมอืม
by
แสนสมบูรณ์
เพราะมันเป็นรสชาติของคุณยาย
คุณยาย
ใช่ครับ
ดีมากลูกรู้จักกตัญญูรู้จัก
ได้ดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณอา
รักใครคุณยายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
นะครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อตามคุณยาย
อ๋อไม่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 ผมอยู่เคียงข้างเขาดีกว่าครับผมที่นี่ที่นี่ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
อ๋อแล้วอ๋ออยู่เคียง ครับ
ร้านอยู่ซอยศรีนครินทร์ห้าสิบหกครับ
อ๋อเข้าไปลึกหรือ
เข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตร จากสถานีรถไฟฟ้าศรีอุดมครับ เส้นสีเหลือง
ครับ
โอเค
เราขายอะไรบ้างที่ร้าน
จริงๆที่ร้านจะขายซีฟู้ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ที่น่าภูมิใจมากๆเลยอ๋อดูปลาตรงนั้นนั่นคือปลา
ไปอินทรีย์
ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีคุณดูความสด
โหดูเนื้อเขาดิ
นี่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 ดูดิฮะ
หนาสวยจังเลยอะ
ดูดิเออแล้วมันหนาสวยหั่นได้ขนาดนี้ประมาณหนึ่งเกือบหนึ่งนิ้วเนี่ย
คือถ้าไป ใช่ครับไปอินทรีย์ถ้ามันไม่สดจริงจะหั่นไม่ได้แบบนี้
ใช่
เนื้อมันจะเละหมด
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วมันสวยมากเห็นป่ะมันสวยมากๆเลยแล้ว
นี่น่าเสียดายนะเขาไม่เอากลับด้วยนะอันเนี้ย
เขาไม่สนใจครับเขาบอกว่า
อ๋อไม่สนใจเหรอ
ทิ้งเลยครับเขาบอกทิ้งเลยเราทิ้งเลย
เอาตายแล้วตายแล้ว เอาเป็นคุณเป็นอะไรครับ
มันรู้สึกคันๆตรงนี้ นี่คือของมันต้องสดเพราะว่าขายอาหารทะเล
ครับ
ใช่ครับ
แต่นี่มาพูดถึงคำว่าของสดเราดูนี่นิดหน่อยนี่คือสิ่งที่
ไข่ปู
บางแสนมีและคือสิ่งที่เป็นเชิดหน้าชูตาของเราสมัยก่อนนะนานแล้วไม่รู้หนูทันหรือเปล่าลูกสี่ห้าสิบปีที่แล้วเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ ครับ
ฮะเมนูเนี้ยเหรอ
ใช่
ใช่เป็น
มันคือน้ำพริก
ไข่ปูม้าครับ
ไข่ปูไข่ปูม้า
ใช่ครับ
นี่
เดี๋ยวคืออันนี้มันอยู่มายาวนานอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ยอยู่เป็นร้อยปีครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้
น้ำพริกไข่ปูม้านะซึ่งเป็นไข่ปูม้าจริงและเป็นเป็นแบบสไตล์ของแบบบางแสน
ใช่ครับ
มาไปเป็นไงฮะ นั่นไงเห็นไหมฮะ
สดชื่นครับ
สดอ่าใช้คำถูก อ๋อทานเป็นหรือเปล่าอ๋ออ๋อไม่ได้
โอ้ไม่ได้ครับมา
เลี่ยงเลยนะ สดชื่น
ได้อยู่
ไม่ใช่ได้อยู่ดีมากลูกเพราะว่า
ใช่
ปกติเวลาคนทำน้ำพริกนี้ทุกครั้งผมไม่ได้ว่าใครนะผมอาจจะผิดเองก็ได้แต่
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ทำออกเปรี้ยวไป
ครับ
เปรี้ยวไปแล้วมันไม่อร่อย
อ๋อครับ
เปรี้ยวได้ครับแต่อย่าเปรี้ยวไปแล้วพอเปรี้ยวไปปุ๊บไปแก้ด้วยอะไรใส่เค็มเพิ่มโอ้โหตอนนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
ครับ
ไปกันใหญ่อันนี้พอดีเด้
พอดีเด้
อันนี้ได้สวยงามมากสวยสวยสดสดเลยนะฮะนี่น้ำพริกไข่ปูม้า
ครับ ครับ
อันนี้
ปูม้าหล่นครับ
นี่อันนี้เขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วฮะเขาเล็งมาเขาเล็งปูม้าหล่น
ผมมาเล็งปลาหมึกอย่างเดียวเลย
มาเล็งเลยฮะ
นี่ยกมาแล้ว
อ๋อเล็งไปแล้วเล็งไปแล้วฮะ
อืม
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงปูม้า
อ่อนอ่อนอ่อนสบายสบายกินอย่างมีความสุขเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
เป็นหลนที่กินอย่างมีความสุขอ่อนอ่อนสบายสบายแล้วมันเปรี้ยวพอดีครับอันนี้สำคัญนะฮะ
โอ้ดี ครับ
ไอ้เปรี้ยวพอดีนี่มันช่างสำคัญซะเหลือเกินนะและนี่คือ
ครับ
หมึกไข่คั่วเคยครับ
หมึกไข่คั่วเคย
เฮ้ย
ใช่ครับ
คุณออครับไหนแต่นี่คุณออต้องเป็นคนพูดแล้วครับ
เหรอ โอ้ยอันเนี้ยเนี่ยผมถนัดเลยหมึก
นะไข่ไข่ออกมาแล้วไข่ทะลักออกมาเลยฮะไข่ไข่ไข่ออกมา
กล้องดูนะนี่ดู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 ไข่มันเป็นอย่างนี้เลยทะลักออกมาเลย
นี่ฮะอือฮึ อืมอืม
อ๋อคั่วเคย
ใช่ครับ อันนี้คือเคย
อ่า
อืม
กินเล็กๆเอา
นี่ครับ เอาเล็กๆพอครับนี่ครับ เป็นไงบ้างครับคุณออครับ
อร่อย
อร่อยนะฮะนี่แค่แค่แค่น้ำจิ้มที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้แต่วันนี้ที่เราจะมาสอนเมื่อกี้เราให้ดูปลาอินทรีใช่ไหม
คือตัวเนื้อปลาหมึกมันหนาแบบ ฮะ
ครับ
ครับ
สิ่งที่จะสอนวันนี้หากินยากและหาสดๆยาก
ครับ
ฉู่ฉี่ปลาอินทรีจากเรือโป๊ะซีฟู้ดบายแสนสมบูรณ์ครับ ฉู่ฉี่ไปนี่ร้านใช่ไหมครับนี่ฮะชัดเจนนะฮะเรือโป๊ะซีฟู้ดนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ที่ร้านครับ
นี่ครับบรรยากาศเราชัดเจนเลยเราขายอาหารทะเลแน่นอนเพราะน้ำมันสีฟ้าโชว์เลยนะฮะโชว์อย่างนั้นเลยนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ครับ ใช่ครับผม เริ่มต้นจากน้ำมันรำข้าวครับที่ร้านจะใช้น้ำมันรำข้าวอย่างเดียวนะครับใช่ครับ
ครับ อย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็ไปผัด
กับ
พริกแกงใต้ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
พริก อ่า
ครับผมพริกแกงเนี่ยของเราจะมี เคล็ดลับคือเราจะใส่ดอกกะเพราเข้าไปด้วย
อ๋อมันถึงได้เผ็ดขนาดนี้
มันจะเลย มันเลยจะเผ็ดร้อน
แล้วก็ใส่
ใส่หัวกะทิครับ
คือผัดให้หอมสักพักหนึ่ง
ผัดให้หอมแต่ว่าต้องไฟไม่แรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ครับพริกแกงมันจะไหม้เราก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บครับ
อ่า และ อ่า น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับใส่ลงไปแล้วก็น้ำปลา
ใช่ครับ น้ำตาลมะพร้าวใช่ครับ ใช่ น้ำปลาครับ
นี่นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงฮะ
แล้วก็เราก็เคี่ยวไปเรื่อยจนงวดครับ
จนงวดงวดลงไปนิดนึง
งวดครึ่ง นิดนึงแล้วก็เริ่มใส่ปลาสด
แล้วถึงจะใส่ปลาสดครับปลานี้ไม่ได้นึ่งไม่ได้อะไรมาก่อนเลยนะท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ไหมฮะปลาสดๆแล้วก็เคี่ยวต่อไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งพอชิมรสได้ที่ก็คือเราเสิร์ฟเลย
นี่ฮะแล้วพอชิมรสได้ที่แล้วถึงจะสังเกตว่าปลาสุกจากการที่เราเอาไปทอดนี่นะฮะ
ใช่ครับ
ที่ที่ไม่ใช่ทอดต้องเรียกว่า
เราเราจะไม่ได้ทอดเราจะเอาไปฉู่ฉี่แบบสดเลย
เอาไปฉู่ฉี่อย่างนี้เลยสดนะสดสด
สดสดเลยใช้ปลาสดฉู่ฉี่ใช่ครับ
ซึ่งปกติแล้วมันเขาจะทำทอดกันก่อนด้วยนะฮะ
บางที่ก็จะทอด
ใช่
เขาจะทอดแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่คือไปอย่างนั้นเลยฮะค่อยๆไปไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่ครับแล้วใส่พริกใส่
โอ้โห
ใบมะกรูดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับฉู่ฉี่ปลาอินทรีครับ
อ๋อนี่เห็นว่าจังหวะที่ใส่เนื้อปลาก็คือเอาน้ำสูฉี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนื้อปลามันสุกรัดตัวหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะทำ
ใช่ครับ
ฮะ
ทำไมคุณต้องมากินอันนี้ฮะ
ทำไมเออทำไมคุณมากินอันนี้
อ๋อเพราะอันนี้จะเก็บครับ
อ๋อ
ห่อห่อห่อ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณทำรายการเนี่ยคุณมีมีความรู้สึกบ้างหรือเปล่าครับว่า
ว่าไงฮะ
ว่าเจ้าของรายการก็อยากเก็บเหมือนกันนะครับ
เอ้าเจ้าของรายการอยากเก็บก็เก็บอันนี้ดิครับผมไม่ใช่
อ๋อเลยครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับอันนี้ล้อเล่นกันนะครับอ่ะคุณออครับคุณออครับ
ได้ครับยินดี
นี่นี่นี่เนื้อ
คุณออจริงๆเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยจะได้นะครับ
คือผมจะพยายามนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ลองแตะแตะน้ำแล้วแต่ว่าแค่อยากรู้ว่าตัวเนื้อปลาอินทรีอะครับพอเขาใส่สดจังหวะสุดท้ายแล้วอะมันจะเป็นยังไงเนื้อขาวสุกเรียบร้อยนะครับขาวสุกแบบปลอดเลย อืม ทีเด็ดอยู่ที่อันนี้อย่างเดียวเลยอะ
ครับ
ฟีลลิ่งเนื้อเวลากัดมันอะเวลาเวลาคุณกัดปลาอินทรีที่มันเป็นปลาอินทรีดีๆอะครับ
ครับ
อืม ดีเลยอะ
อ๋อ เขาต้องกินไงนี่
ขมิ้น
มันเข้าจริง
ครับ
ครับ
ๆ คุณโก๊ะครับเชิญครับ
บอกเลยว่า
ดูมันแน่นเลย
เนื้อมันแน่นมาก
ตอนนี้มันแน่นมากมันสดไง
เนื้อแน่นใช่
มันหายากมากนะแน่นๆเงี้ย
แล้ว
ไม่เผ็ดไปนะครับ
ไม่เผ็ดครับ
ครับโอเค
ยังบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบ
มันจะค่อย
มันไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบเหมือนเผ็ดพริกนะ
มันจะค่อยๆเผ็ด
ใช่
มันเผ็ดร้อนเพราะว่าเขาใส่ดอกกะเพรา
โทษครับ
ใช
เข้าไป
่
ครับ
คือตอนเนี้ย มันจะซ่าๆที่โคนลิ้นแล้วก็มันจะมีเหมือนเหงื่อแตกๆหน่อย
อืม ไม่เหมือนฮะ แตกเลยฮะ
แตกเลย
โหอร่อย
ชูชีปลาอินทรีนะครับจากร้านเรือโป๊ะซีฟู้ดบายแสนสมบูรณ์นะครับกับ
พังหมดแล้ว
ครับ
เมนูชูชีปลาอินทรีเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โห อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ
โอ้โห
แล้วพอกินกับข้าวมันพอดีเดี้ยเลย
ใช่ครับพอดีเบ๊เลย
มันพอดีจริงๆท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าถ้าท่านรักอาหารประเภทนี้ท่านไปได้เลยนะฮะ
ฮะ
มันสดๆได้ที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะนี่ลูกมือพวกทำทั้งนั้นเลยนะสวัสดีกับกล้องหน่อยลูกสวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยครับ
สองคนหลังเป็นแฟนของพี่ภูนะครับ
ใช่ครับสองคนหลังที่ยืนอยู่เป็นแฟนคุณภูนะฮะ
เป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม
เป็นทีมเป็นทีมครับ
อ๋อไม่ใช่แฟนนะฮะ
เป็นทีมเป็นทีม โอ้
มันเด็ดจริงนี่นี่หอยนี่สดไหมครับ
อร่อยอะ
หอยชักตีนสดครับ
สดเลยฮะ
พอดีเนื่องจากแต่ก่อนเคยไปทำงานที่กระบี่
เออ
แล้วก็เลย
ได้มา
ได้ ได้มา
คุณคุณรู้ใช่ไหมว่าเวลาคุณเสิร์ฟหอยชักตีนเนี่ยคุณจะต้องเสิร์ฟ
มันต้องมีไม้จิ้ม
ใช่
ไม้
ฟัน
ใช่ฮะขอบคุณมากแล้วคุณไม่เอามานะฮะ
อันนี้มาโชว์อันนี้มาโชว์เดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ในรถให้
นี่ฮะแต่มีมีคนที่มีความสามารถฮะนี่ฮะออกมาได้เลยฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดูดิฮะ
โอ้
ก็ซีฟู้ด
นี่ฮะนี่ฮะ
ยโห
กำลังดัง
นี่เห็นไหมเอามาให้ดูเฉยๆเอามาให้ดูเฉยๆว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ
อ้าวอ่ะ
ผมให้ดูเฉยๆว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ
โหนี่อร่อยมากเลยอ่ะมัน
ทานได้
คือ ฉู่ฉี่ปลาอินทรีนะคือผมว่าคนกินเผ็ดไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับรสชาติเขาเลยนะคุณกินรสชาติแบบนี้ก่อนเพื่อให้เจอ feeling จริงๆว่า
โอ้โห
ฉู่ฉี่กับเนื้อปลามันโอ้โหมันอร่อยมากแล้วคุณใช้วิธีเติมข้าวเอา
ครับ
อร่อย
มันไม่ได้ทำเยอะ แต่ถามว่าแล้วมันอร่อยตรงไหนเครื่องแกงใต้เขาอร่อยหนึ่ง
ครับ
สองนะครับวิธีการที่เขาทำงานมันแตกต่างออกไปเขาไม่ทอดก่อน
ฮะ
จริงๆปลาอินทรีมันไม่ง่ายเพราะนั้นไฟเขาต้องอ่อนมากๆนะฮะตอนที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยไม่งั้นมันไหม้หมดไม่มีเหลือ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาต้องทนุถนอมขนาดไหนให้ปลามันค่อยๆไล่สุกเนื้อมันเลยยังแน่นปักอยู่อย่างนี้ฮะดูความแน่นของไอ้เนื้อมันนะฮะผมว่าไม่อยากจะพูดจริงฮะนี่ฮะ ดูนะฮะ นี่ มันแน่นอย่างนี้ฮะ
ใช่
มันยังเป็นเนื้ออย่างนี้อยู่เลยอุ้ยแล้วตักมาเสียของเลยนะฮะเนี่ย
โอ
ไม่ได้เรื่องซะแล้วต้องเอามานี่เลย
้ เสียกันบ่อยจริงๆครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภัทระ ขอขอบคุณร้านเรือโป๊ะซีฟู้ดบายแสนสมบูรณ์
ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดถ้าท่านชอบอาหารประเภทนี้
ใช่
นี่เป็นอีกร้านซีฟู้ดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งคนแบบนี้ ทำ คนที่มีพื้นเผาเหล่ากอมาเลย จากบางแสน
ครับ
เขา
จากแสนสมบูรณ์เลย
จากเข้าใจวัตถุดิบด้วย
ครับ
แล้วก็มาเป็นเชฟอีกต่างหาก
ครับ
ครับ
เรียนหนังสือจบมาแล้วทำงาน
ครับ
ตั้งใจนะลูก
ได้ครับ
อาหารเธอใช้ได้จริง
ครับ
บอกใครแล้วมันไม่อายใครก็ดีใจแล้ว
ครับ
เวลาหมดแล้วลาไปก่อน
โทษครับอา
ครับท่านโทษครับ จะลาแล้วฮะจะลาแล้วฮะ
เอาละละได้เลยครับผม
อืม
ต้มประกาศดอง
นี่ดูเดี๋ยวนะฮะกล้องซูมเลยฮะ ให้ดูดูเหงื่อนี่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเช็ดอย่าเพิ่งเช็ดดูดูความ ดูดูนะครับดูนะครับ ต้นประกาศดองทำไมเหรอครับ
เด็ดเด็ดนะฮะที่เด็ดนะ
เด็ดเด็ดเด็ด ลาไปก่อนจนกระทั่งกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ